คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีรายได้เข้ามาใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะจากเอ่อเงินเดือนประจำงานเสริมเล็กๆ น้อย
หรือแม้แต่ไลฟ์ขายของใน TikTok ที่ฮิตกันมาก ๆ ตอนนี้
ๆ ใช่เลยคำถามคลาสสิกที่มันแบบผุดขึ้นมาในหัวทันทีเลยก็คือ แล้วเราต้องเสียภาษีไหม
อืม เป็นคำถามแรกของทุกคนจริง ๆ ค่ะ
ซึ่งพอพูดถึงเรื่องภาษีเนี่ยนะ คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงแค่พนักงานออฟฟิศ
ใช่ค่ะ ที่รับเงินเดือนเป็นหลัก
แต่จากข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ย ความจริงมันอืมซับซ้อนแล้วกว้างกว่านั้นเยอะเลยครับ
กว้างกว่ามากจริง ๆ ค่ะ
วันนี้เราเลยจะไม่ได้มาดูแค่ว่าต้องเสียเท่าไหร่นะครับ แต่จะพาไปสำรวจเส้นทางชีวิตของผู้เสียภาษีกันเลย
อ๋อ เป็นการมองภาพที่น่าสนใจมากค่ะ
เริ่มตั้งแต่ก้าวแรกที่เรามีรายได้เป็นของตัวเองคนเดียว ไปสู่จุดที่เริ่มสร้างธุรกิจกับเพื่อน
อืมอืม
แล้วไปเจาะลึกในเรื่องที่ผมว่าหลายคนคาดไม่ถึงเลย คือเกิดอะไรขึ้นกับภาษีเมื่อชีวิตสิ้นสุดลง
ค่ะ
และปิดท้ายด้วยการที่แค่เราเปลี่ยนที่อยู่บนโลกใบนี้ มันก็เปลี่ยนสถานะทางภาษีของเราไปอย่างสิ้นเชิงได้เลย
เป็นการมองภาพรวมที่ครบวงจรมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมันคือเรื่องจริงเลย การเข้าใจว่าตัวเองอยู่ใน stage ไหนของเส้นทางนี้ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดจริงๆ
อืม ครับ
เพราะว่ากฎเกณฑ์ วิธีคิด แล้วก็หน้าที่ของแต่ละกลุ่มเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย การระบุตัวตนของเราในโลกของภาษีให้ถูก คือก้าวแรกที่จะทำให้การจัดการเรื่องยุ่งยากทั้งหมดง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มที่จุดสตาร์ทของทุกคนกันก่อนเลยดีกว่า ประเภทแรกที่คุ้นเคยกันดี
ค่ะ
แต่ผมเพิ่งมาตระหนักว่าจริง ๆ แล้วมันกว้างกว่าที่คิดมาก นั่นคือบุคคลธรรมดา
อืม อันนี้เบสิกสุด
ซึ่งแน่นอนว่าหมายถึงพนักงานบริษัท แต่ผมเพิ่งนึกออกว่ามันคงรวมไปถึงเอ่อเพื่อนผมที่เป็นสถาปนิกอิสระ
ๆ ใช่ค่ะ
หรือแม้แต่คนที่ทำช่อง YouTube แล้วมีรายได้เข้ามา ก็นับเป็นบุคคลธรรมดาเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ คือหัวใจสำคัญของคำว่าบุคคลธรรมดาในทางภาษี ไม่ได้อยู่ที่รูปแบบการจ้างงานนะคะ
อ๋อ
แต่อยู่ที่การมีเงินได้พึงประเมิน หรือพูดง่าย ๆ ก็คือ มีรายได้ที่ต้องนำมาคำนวณภาษีนั่นเองค่ะ
อืมอืม
ซึ่งนิยามนี้มันสะท้อนภาพเศรษฐกิจยุคใหม่ได้ชัดเจนมาก โดยเฉพาะกลุ่มฟรีแลนซ์ครีเอเตอร์
ใช่ใช่
หรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มักจะสับสนเรื่องนี้มากที่สุด
จริงครับ
เพราะรายรับอาจจะไม่สม่ำเสมอเท่าพนักงานประจำ แต่หลักการยังคงเดิมค่ะ คือเมื่อมีรายได้ถึงเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด ก็เกิดหน้าที่ทางภาษีขึ้นทันที
พอจะเห็นภาพแล้วครับว่าหัวใจมันอยู่ที่การมีเงินได้ไม่ใช่รูปแบบของงาน
ถูกต้องค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับสำหรับฟรีแลนซ์ที่รับเงินมาไม่เท่ากันแต่ละเดือน มันมีเทคนิคในการประมาณการหรือเตรียมตัวเรื่องภาษียังไงบ้างครับ
โอ้ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะเป็นปัญหาที่เจอกันเยอะจริง ๆ ค่ะ คำแนะนำเบื้องต้นเลยนะคะ คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างง่าย
อืม บัญชีง่าย ๆ เลย
ใช่ค่ะ ไม่ต้องซับซ้อน แต่ขอให้บันทึกทุกครั้งที่มีเงินเข้า และมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเกิดขึ้น
ครับ
เพื่อให้ตอนปลายปีเราเห็นภาพรวมทั้งหมด จะได้ไม่ตกหล่น แล้วก็สามารถเลือกหักค่าใช้จ่ายแบบเหมา หรือตามจริงที่เหมาะสมกับตัวเองได้ ซึ่งการเตรียมตัวที่ดีจะช่วยลดภาระภาษีได้อย่างมหาศาลเลยนะคะ
โอเคครับ นั่นคือตอนที่เรายังลุยเดี่ยว แต่พอธุรกิจเริ่มไปได้ดี หลายคนก็เริ่มมองหา partner
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันเริ่มซับซ้อนขึ้น เพื่อนผมสองสามคนเพิ่งลงขันกันเปิดร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์
ค่ะ
ทำเพจโปรโมทจริงจังเลย แต่ยังไม่ได้ไปจดทะเบียนเป็นบริษัท แบบนี้สถานะทางภาษีของพวกเขาคืออะไรครับ มันยังเป็นบุคคลธรรมดาอยู่หรือเปล่า หรือกลายเป็นอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญบนเส้นทางผู้เสียภาษีเลยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปมารวมตัวกันทำธุรกิจ เพื่อแบ่งปันผลกำไร
ครับ
โดยที่ยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลหรือบริษัทจำกัดในทางกฎหมาย ภาษีจะมองว่ากลุ่มนี้คือห้างหุ้นส่วนสามัญที่มิใช่นิติบุคคล หรือคณะบุคคลค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ผมยังงงๆหน่อย ทำธุรกิจกัน สาม คน มีชื่อร้านชัดเจน แต่ทำไมถึงยังเสียภาษีในหมวดบุคคลธรรมดาได้ล่ะครับ มันดูเอ่อไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลย มันต่างจากการเป็นบริษัทจริง ๆ จังๆ ตรงไหนกันแน่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คำตอบอยู่ในคำว่าสถานะทางกฎหมาย
สถานะทางกฎหมาย
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆ คือตราบใดที่ยังไม่ได้ไปจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า สรรพากรก็จะมองว่า อ๋อ นี่คือกลุ่มคนธรรมดาที่มาทำมาหากินด้วยกัน
อ๋อ
ยังไม่ใช่นิติบุคคลที่มีตัวตนแยกต่างหากจากเจ้าของโดยสิ้นเชิง ดังนั้นหน่วยภาษีนี้จึงยังถูกจัดอยู่ในหมวดบุคคลธรรมดาแต่สิ่งที่สำคัญและคนพลาดกันเยอะมากคือ
อืม
กลุ่มนี้ต้องไปขอเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเป็นของตัวเอง ในนามของห้างหุ้นส่วนหรือคณะบุคคลนั้นๆ แยกต่างหากนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่ใช้เลขของใครคนใดคนหนึ่ง อ๋อ เข้าใจละ คือถึงจะยังเป็นบุคคลธรรมดา แต่ก็เป็นในเวอร์ชั่นกลุ่ม ที่มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของตัวเองแยกออกมาต่างหาก
ใช่ค่ะ
แล้วเวลายื่นภาษีก็คือเอารายได้ของร้านทั้งหมดมายื่นในนามของกลุ่มนี้ แล้วค่อยเอากำไรที่แบ่งกันไป เป็นเงินได้ส่วนตัวของแต่ละคนอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ แต่มีจุดที่ต้องระวังนิดนึงคือ เมื่อห้างหุ้นส่วนหรือคณะบุคคลยื่นภาษีและเสียภาษีในนามของกลุ่มไปแล้ว เงินส่วนแบ่งกำไรที่หุ้นส่วนแต่ละคนได้รับไป
ครับ
จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องนำไปรวมคำนวณเป็นเงินได้ส่วนบุคคลอีก
อ๋อ
เพื่อป้องกันการเสียภาษีซ้ำซ้อนค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการจัดตั้งและยื่นภาษีในนามกลุ่มให้ถูกต้องตั้งแต่แรกจึงสำคัญมาก ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ เป็นรายละเอียดที่สำคัญมาก ๆ เอาล่ะครับ จากเรื่องการรวมตัวทำธุรกิจ คราวนี้เราจะขยับไปสู่ประเด็นที่ซับซ้อน และอาจจะฟังดูน่าประหลาดใจสำหรับหลายคน
ค่ะ
มันเหมือนกับหลุดไปในดินแดนปรัชญาเลย คือเรื่องที่ว่าภาระทางภาษีไม่ได้จบลงพร้อมกับชีวิตของเราเสมอไป
ถูกต้องค่ะ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน แต่ก็สำคัญอย่างยิ่งยวดในแง่ของการวางแผนมรดก ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นสองกรณีที่เกี่ยวเนื่องกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
น่าสนใจมากครับ มาดูกรณีแรกกันก่อน นั่นคือประเภทที่ สาม ผู้ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษี
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าสถานการณ์คือถ้ามีคนที่มีรายได้แล้วเสียชีวิตลงกลางปีภาษี เช่นทำงานมา หก เดือนแล้วเสียชีวิต แบบนี้รายได้ หก เดือนแรกของเขาจะจัดการยังไง ใครต้องรับผิดชอบเรื่องภาษีครับ
ในกรณีนี้กฎหมายกำหนดให้เป็นหน้าที่ของทายาทหรือผู้จัดการมรดกค่ะ
อืม ทายาท
ใช่ค่ะ ที่จะต้องนำเงินได้ที่เกิดขึ้น ก่อนที่บุคคลนั้นจะเสียชีวิต มายื่นแบบแสดงรายการภาษีแทน ภายในเดือนมีนาคมของปีถัดไปตามปกติ
อ๋อก็คือยื่นตามรอบปกติเลย
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆ คือเป็นการเคลียร์ภาระภาษีที่ค้างคาอยู่ของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์สำหรับปีนั้นๆ ค่ะ
โอเค อันนั้นพอเข้าใจได้ว่าเป็นการจัดการกับรายได้ที่เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
แต่ที่ผมว่าน่าทึ่งกว่าคือ ประเภทที่ สี่ ที่เกี่ยวข้องกันโดยตรง กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง อันนี้คืออะไรครับ ฟังดูเหมือนตัวกองมรดกเองกลายเป็นคนขึ้นมาเลย
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่นะคะ เราจะเห็นหลักการที่น่าทึ่งมากค่ะ คือกฎหมายมองว่าทรัพย์สินของคุณมีชีวิตทางภาษีเป็นของตัวเอง
โอ้โห
แม้ว่าตัวคุณจะไม่อยู่แล้วก็ตาม ทันทีที่เจ้าของทรัพย์สินเสียชีวิต และมรดกนั้นยังไม่ถูกแบ่งให้ทายาท กองมรดกทั้งหมดจะถูกสถาปนาขึ้นเป็นหน่วยภาษีใหม่ทันที
หน่วยภาษีใหม่เลย
ใช่ค่ะ เปรียบเสมือนบุคคลทางกฎหมายชั่วคราว หรือถ้าจะให้เห็นภาพ อาจจะเรียกว่าเป็นผีทางภาษีก็ได้ ที่มีหน้าที่ต้องยื่นแบบและเสียภาษีจากรายได้ที่มันสร้างขึ้นมาเองค่ะ
เดี๋ยวนะครับ รายได้ที่กองมรดกสร้างขึ้นมาเอง หมายความว่ายังไงครับ ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ คนคนหนึ่งเสียชีวิต ทิ้งไว้ซึ่งอพาร์ตเมนต์ให้เช่า หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ และเงินฝากในธนาคาร
ครับ
ในระหว่างที่ทายาทยังจัดการเรื่องแบ่งมรดกไม่ลงตัว ซึ่งอาจใช้เวลาเป็นปีๆ อพาร์ตเมนต์นั้นก็ยังเก็บค่าเช่าได้ทุกเดือน
อ่าใช่
หุ้นก็ยังได้รับเงินปันผล และเงินฝากก็ยังได้ดอกเบี้ย
จริงด้วย
รายได้ทั้งหมดนี้ละค่ะ คือรายได้ที่กองมรดกสร้างขึ้นมาเอง และกองมรดกในฐานะผู้เสียภาษีชั่วคราว ก็มีหน้าที่ต้องนำรายได้เหล่านี้ ไปยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
โอ้โหย
จนกว่าจะมีการแบ่งทรัพย์สินให้ทายาทเพื่อไปสู่สุคติเอ่อในทางกฎหมายนะคะ
ครับครับ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมการวางแผนมรดก ถึงไม่ใช่แค่เรื่องการแบ่งสมบัติ แต่มันคือการจัดการภาระภาษีที่มองไม่เห็นด้วยอะค่ะ
โอ้โหย นี่มันเหนือความคาดหมายไปมากเลยครับ เหมือนกับว่าทรัพย์สินมันมีชีวิตของมันเองจริงและต้องรับผิดชอบตัวเองไปก่อนจนกว่าจะเจอเจ้าของคนใหม่
ใช่เลยค่ะ
เอาละครับ ประเด็นเรื่องกองมรดกนี้ซับซ้อนและน่าทึ่งมาก แต่ทั้งหมดที่เราคุยกันมามันอยู่บนพื้นฐานว่าเราเป็นใคร
อืม
แต่ยังมีอีกมิติที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นคือเราอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ เพราะแค่จำนวนวันที่เราเหยียบแผ่นดินไทย ก็สามารถเปลี่ยนกฎเกณฑ์ทางภาษีทั้งหมดของเราได้เลย
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้จะถูกแบ่งตามถิ่นที่อยู่ ซึ่งเป็นหลักการสากลที่ใช้กันทั่วโลก โดยกฎหมายไทยใช้เกณฑ์เรื่องระยะเวลาที่อยู่ในประเทศ เป็นตัวตัดสินที่ชัดเจนมาก นั่นคือตัวเลข หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ
ครับ มาดูกันที่ประเภทที่ ห้า ก่อน ผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยหรือ resident
ค่ะ
ซึ่งตามข้อมูลก็คือนิยามตรงไปตรงมามาก คือใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ ที่อยู่ในประเทศไทยรวมกันแล้วตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันขึ้นไปในปีภาษีนั้นๆ ก็จะถูกจัดว่าเป็น resident ทันที
อืม
คำถามคือ พอได้สถานะนี้มาแล้ว มันมีผลกระทบอะไรบ้างครับ
ผลกระทบใหญ่มากค่ะ เพราะมันจะขยายขอบเขตหน้าที่การเสียภาษีของเราให้กว้างออกไป ครอบคลุมรายได้จากสองแหล่งหลัก หนึ่ง คือเงินได้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย อันนี้ตรงไปตรงมา
ครับ ทำงานในไทยได้เงินในไทย
ใช่ค่ะ ก็เสียภาษีที่ไทย และส่วนที่สองที่สำคัญมากแล้วคนมักจะสับสนคือ เงินได้จากต่างประเทศ
อ่า ประเด็นนี้กำลังร้อนแรงเลย หมายความว่าถ้าผมเป็น resident ในไทย แล้วผมมีรายได้จากค่าเช่าบ้านที่ต่างประเทศ หรือเงินปันผลจากหุ้นต่างประเทศ ผมต้องเอามาเสียภาษีที่ไทยทั้งหมดเลยเหรอครับ
ตรงนี้มีเงื่อนไขสำคัญค่ะ คือจะต้องเสียภาษีเฉพาะส่วนที่นำเข้ามาในประเทศไทย ในปีภาษีเดียวกันกับที่ได้รับเงินได้นั้นมา
อ๋อ
จุดชี้ขาดคือการนำเข้ามาในปีเดียวกันนี้แหละค่ะ ซึ่งมันมีผลอย่างมากต่อการวางแผนภาษีสำหรับคนที่มีรายได้จากหลายประเทศ หรือกลุ่ม Digital Nomads ที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน
ครับ
มันเลยเกิดเคสตลกๆที่ว่า มีชาวต่างชาติบางคนต้องคอยนับวันในปฏิทินเลยนะคะ
เหรอครับ
โอเค อยู่มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า วันแล้ว พรุ่งนี้ต้องบินออกนอกประเทศก่อนเพื่อที่จะได้ไม่กลายเป็น resident ในปีนั้น คือมันมีผลต่อการวางแผนภาษีขนาดนั้นเลยค่ะ
เป็นการนับวันที่ซีเรียสมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็จะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับประเภทสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ คือผู้ไม่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย หรือ non-residents ที่นิยามก็คืออยู่ไทยน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
ถูกต้องค่ะ และพอสถานะต่างกัน ขอบเขตการเสียภาษีก็ต่างกันราวฟ้ากับเหว
อืม
สำหรับ non-residents จะเสียภาษีเฉพาะเงินได้ที่มีแหล่งกำเนิดในประเทศไทยเท่านั้น
เฉพาะในไทยเท่านั้น
ใช่ค่ะ ส่วนรายได้ที่เขาได้รับจากนอกประเทศ ต่อให้นำเงินนั้นเข้ามาในไทยด้วย ก็ไม่จำเป็นต้องนำมาคำนวณเพื่อเสียภาษีในไทยเลย
พอจะยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ระหว่างสองกลุ่มนี้ได้ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ลองนึกภาพวิศวกรชาวญี่ปุ่น ที่บริษัทแม่ส่งมาทำงานโปรเจกต์พิเศษที่ระยองเป็นเวลา สาม เดือน
ครับ สาม เดือน
เขาอยู่ไทยไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เขาจึงเป็น non-resident เขาจะเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในไทย เฉพาะเงินเดือนหรือค่าจ้างที่ได้รับจากโปรเจกต์ในไทยเท่านั้น
อืม
ส่วนรายได้จากค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ที่โตเกียวของเขาไม่ต้องนำมาคิดภาษีที่นี่เลย แต่ในทางกลับกัน
ครับ
หากเป็นโปรแกรมเมอร์ชาวยุโรปที่เป็น digital nomad แล้วตัดสินใจมาพักและทำงานจากเชียงใหม่เป็นเวลา แปด เดือน
อ่า เกินแล้ว
ซึ่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เขาก็จะกลายเป็น resident ในปีภาษีนั้นทันที ซึ่งนอกจากจะต้องเสียภาษีจากเงินที่ทำในไทยแล้ว เขายังอาจจะต้องพิจารณาเรื่องรายได้จากทั่วโลกของตัวเองด้วย หากมีการนำเงินเหล่านั้นเข้ามาในประเทศไทยในปีเดียวกันกับที่ได้รับมาค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดทันทีเลยครับ สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เดินทางไปบนเส้นทางชีวิตของผู้เสียภาษีครบถ้วนทั้ง หก ประเภทตามข้อมูลที่เรามีนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่การเป็นบุคคลธรรมดา การรวมกลุ่มตั้งต้นทำธุรกิจ กรณีที่ซับซ้อนอย่างเรื่องความตายและกองมรดก ไปจนถึงปัจจัยเรื่องสถานที่และระยะเวลาที่อยู่ในประเทศ
อืม
ซึ่งเปลี่ยนสถานะทางภาษีของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อ การเข้าใจว่าเราเองจัดอยู่ในกลุ่มไหน คือแผนที่ตั้งต้นที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ และจากทั้งหมดที่เราคุยกันมา โดยเฉพาะประเด็นที่น่าทึ่งอย่างกองมรดก มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจให้ขบคิดต่อยอดไปได้อีกนะคะ
ครับ
ในเมื่อข้อมูลระบุชัดเจนว่า กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง ถือเป็นผู้เสียภาษีหน่วยหนึ่ง ที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากรายได้ที่มันสร้างขึ้น
อืม
คำถามที่น่าขบคิดต่อคือ แล้วเมื่อรายได้เหล่านั้น เช่น ค่าเช่า หรือเงินปันผล ที่เสียภาษีในนามกองมรดกไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
เงินก้อนนั้นจะถูกคิดภาษีในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิมหรือไม่ มันจะกลายเป็นมรดกที่อาจจะต้องเสียภาษีการรับมรดกอีกทอดหนึ่งหรือเปล่า หรือจะถูกมองไปเป็นเงินได้ของทายาทที่ต้องเสียภาษีบุคคลธรรมดาซ้ำซ้อนอีกรอบ
โอ้โห
นี่คือความซับซ้อนของการวางแผนภาษีมรดกที่ต้องมองให้ทะลุมากกว่าหนึ่งชั้นค่ะ